สวัสดีครับกับรายการชนช้างกราฟิก ปีที่ 9 จัดขึ้นโดยสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยกระทรวงวัฒนธรรมครับ โดยในปีนี้ครับปีที่ 9 นี้ฮะเป้าหมายสนามศึกของเราครับอยู่ที่จังหวัดน่านนั่นเองครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อีกหนึ่งช่วงของเรานั่นคือช่วงชนช้างนั่นเองครับ
การที่เรามาร่วมกิจกรรมเนี่ยเราก็ได้เรียนรู้ร่วมกัน อันนี้คือประโยชน์ที่เราได้ไปแล้ว
การมาเข้าโครงการนี้คือการมาเข้าชั้นเรียนอีกรูปแบบหนึ่งนะ
ตอนนี้เราเป็นตัวแทนชุมชนที่ผลิตผลงานที่มันออกมาเนี่ยมันจะอยู่กับชุมชนไปอีกนาน
ผมอยากจะบอกว่าการออกแบบเนี่ยมันก็คือความฝันนั่นแหละ ขอบคุณมากที่เอาความฝันมาอวดกัน
วันนี้สำคัญมากๆนี่คือรอบชิงชนะเลิศของชนช้างกราฟิกดีไซน์ปีที่ 9 นั่นเองครับ